สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีพฤษภนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนมีนาคมนะครับ เริ่มกันครับ ลัคนาราศีพฤษภดาวประจำตัวท่านเนี่ยคือดาวศุกร์นี่นะครับ วันนี้เดี๋ยวนี้ดาวศุกร์มาอยู่ที่ราศีมังกรนะครับ ราศีมังกรเนี่ยคือภพที่9ครับภพสุภะสุภะแปลว่าอะไรสุภะแปลว่าความสำเร็จ สุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกล นะครับทีนี้ คุณเนี่ยในเดือนมีนาคมเนี่ยคุณอยู่อย่างเงี้ย จะทายว่าคุณจะเกิดความสำเร็จขึ้นในเดือนนี้ทำการอะไรเนี่ยจะเกิดความสำเร็จขึ้น นะครับหรือ มีเหตุให้จะต้องติดต่อกับต่างถิ่นแดนไกลไอ้คำว่าต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยต่างจังหวัดก็ไกลครับต่างประเทศก็ไกลครับต่างภูมิภาคก็ไกลครับ นะครับ มีเหตุให้สัมพันธ์ต่างถิ่นแดนไกลคุณไปสัมพันธ์เขาเขามาสัมพันธ์คุณได้ทั้งนั้นนะครับขอให้มีคำว่าทางไกลมาโดนเนื้อโดนตัวเงี้ยมันก็เรียกทางไกลทั้งนั้นแหละจากคุณจะไปเขาจะมาอะไรเงี้ยได้ทั้งนั้นนะฮะ ทีนี้ ดาวศุกร์เนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวคุณไม่ได้อยู่คนเดียวคุณอยู่กับพระอังคารครับนะฮะอังคารเป็นใครเหรออังคารนี้มาจากพิจิกภพคู่ครองครับ ปัตตานี แต่ปัตตานีเนี่ยมันแปลว่าคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาได้ด้วยนะฮะคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานี่คือปัตตานีทั้งหมด นะฮะคุณไม่ได้อยู่คนเดียวคุณอยู่คู่อังคาร ถ้าคุยเรื่องคู่ครองก่อนอะ คุยเรื่องคู่ครองก่อน ถ้าคุยเรื่องคู่ครองเนี่ยเราต้องขยายความพระศุกร์ก่อนพระศุกร์เนี่ยนอกจากเป็นดาวประจำตัวคุณเนี่ยเขายังมาจากราศีตุลภพอริ อริแปลว่าอะไร อริแปลว่าปัญหาอุปสรรค ภาระหนี้สินก็ได้ครับ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ครับ นะครับ และอังคารล่ะขยายความจริงๆอังคารมาจากเมษด้วย ถ้ามาจากเมษเมษเป็นใครเมษเป็นใครเมษคือ วินาศนะครับ อะไรคือวินาศนะวินาศนะเนี่ยทายดีว่าต่างถิ่นแดนไกล นะครับหรือทายร้ายวินาศนั่นแหละเสียหายนี่แหละนะฮะทีนี้ผมจะชี้ เหรียญ นั้นมีสองด้านผมจะทายสองด้านเลยครับ ด้านหนึ่งคือดีอีกด้านหนึ่งคือร้ายทำไมไม่ทายด้านเดียวจะให้พฤษภทุกคนเขาเหมือนกันได้ไหมเป็นไปไม่ได้ครับ ดวงใครก็ดวงท่านฮะจะมันเหมือนกันไม่ได้หรอกครับทั้งที่ดาวจรเหมือนกัน แต่หลายๆอย่างไม่ได้เหมือนกันฮะเหมือนกันแค่ดาวจรครับอย่างอื่นไม่เหมือนกันฮะ ผลออกมาจะไม่เหมือนกันครับ อย่างเช่น ทักษะก็ไม่เหมือนกัน และยังมีอื่นๆอีกที่มันทำให้แตกต่างกันไปซึ่งตรงเนี้ย เรายกมาไม่ได้เพราะว่า เราก็ไม่รู้รายละเอียดทั้งหมด เรายกตัวอย่างเฉพาะ ที่นึกได้ก็คือดาวจรเนี่ยเห็นกัน ทักษะยังพอคุยรู้เรื่องอ่ะผมไม่รู้จักทักษะไม่เป็นไรท้ายคลิปมีวิธีการหาคุณก็ลองไปหาดูว่าวันนี้เดี๋ยวนี้ ทักษะ ใครเป็นอย่างไรทักษะมีทั้งหมด8ทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะ มนตรีกาลกินีนะครับ7ใน8ส่วนถือว่าดีฮะบริวารอายุเดชศรีอะไรพวกนี้ดี ยกเว้น1ใน8คือกาลกินีคือไม่ดีนะฮะ ทีนี้ ถ้าคุยเรื่องคู่ครองก่อนเพราะคู่ครองมาอยู่อย่างนี้นี่สัมพันธ์กันอย่างนี้นี่ ถ้าทายร้าย อ่ะร้ายก่อนเดี๋ยวค่อยคุยดีถ้าทายร้ายล่ะ เกิดปัญหาคุณเนี่ยยังพกคำว่าปัญหามาด้วย ถึงคุณจะอยู่ในภพความสำเร็จ ถึงคุณจะอยู่ในภพความสำเร็จ นะฮะ มันอาจจะมีความสำเร็จอะไรบางอย่างแต่ ถ้าดูอย่างเงี้ย จะร้ายมากกว่าแล้ว นะครับยิ่งถ้าทักษะเป็นกาลีด้วยนี่ เรียกว่าร้ายกันเห็นๆเลยแต่ทักษะยังเป็นอย่างอื่นฮะเป็น7ใน8ส่วนอย่างที่บอกเมื่อสักครู่อะ ยังพออนุโลมเฮ้ยยังมีความดีงามได้บ้างนะเดี๋ยวจะทายร้ายก่อนเป็นยังไงแล้วก็จะทายดีคุณก็ได้ทราบว่าของคุณอยู่ในกลุ่มไหนนะฮะ คุณและคู่ครองเนี่ยมันพกอริมาอริคือปัญหาอุปสรรคและอังคารคุณเนี่ยพกอริอังคารพกอะไร ตัวคุณพกอริอังคารที่เป็นคู่ครองเนี่ยพกวินาศนะมา แม่คุณและคู่ครองเจอกัน ในกระเป๋าเนี่ยหรือมือข้างหลังเนี่ยคนหนึ่งก็ถือระเบิดอีกคนหนึ่งก็ถือไม้ <laughs> อะไรเงี้ย นะฮะพร้อมจะห้ามหันกันละพร้อมจะห้ามหันกันละนะฮะ คนหนึ่งพบเสียหายอีกคนหนึ่งพบปัญหา จะบอกว่าคุณอาจจะมีปัญหากับคู่ครอง หรือคุณอาจจะมีปัญหากับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ได้ นะครับ ฉันอยู่ สุภะทำไมไม่ดี ไอ้สุภะมันแปลว่าทางไกลก็ได้ฮะมันแปลว่าความสำเร็จหรือทางไกลอาจจะไม่แปลเรื่องความสำเร็จสำหรับคุณก็ได้อาจจะแปลว่าทางไกลก็ได้ คุณกับคู่ครองมีคำว่าทางไกลมากั้นเนี่ย ชวาบ เนี่ยทางไกลเนี่ยชวาบ <laughs> เข้ามากั้นกลางเรียบร้อยเลยนะฮะ มันมีคำว่าระยะทางก็ได้อะ คุณและคู่ครองมีคำว่าระยะทางมันทำอะไรฮะมันทำให้เกิดความเสียหายก็ได้ ไกลเหลือเกิน เจอกันยากเหลือเกินอ่ะเบื่อและไกล ไปต่อลำบากอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะฮะหรือมีเหตุให้คู่ครองไกลก็เลยไม่เอามีปัญหาเขาอยู่ไกลฉันไม่ชอบนั่นก็ได้ ไกลในความคือไกลอ่ะแล้วคือมันไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ถ่ายว่าเลิกลากันเลยนะถ่ายว่าฉันแบบไม่สบายใจฉันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย นะครับหรือ จะบอกว่า มีเหตุ ให้คุณและคู่ครองไปร่วมกระทำอะไรกันที่ทางไกลก็ได้ ตรงนี้ก็ถ่ายได้ นะฮะไปแก้ไขปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นน่ะก็ได้ นะครับหรือคู่ครองเกิดความเสียหาย คุณจะต้องไปแก้ปัญหาให้เขาอันนี้ก็ถ่ายได้เห็นปะ ตีความกันเข้าไปมันจะต้อง ตรงกับดวงชะตาของคุณน่ะ เพราะแต่ละคนเนี่ย จะให้เกิดเรื่องนี้เหมือนกันโอ้โหพฤษภทายโคมเหมือนกันหมดเฮ้ยไม่ใช่แล้วแต่นะฮะแต่มันอยู่ในภพเรือนนี้แหละ มันอยู่ในหัวข้อนี้แหละแต่รายละเอียดแต่ละคน มันก็แตกต่างกันออกไป นะครับ ถ้าทายดี ทายว่าอย่างไร สมมุติว่าคุณและคู่ครองเนี่ยถ้าทายดีนะ คุณอาจจะมีคู่ครองแต่อะไรฮะ แต่ยังพูดคุยกันอยู่ฮะ คุณเจอเขามาสักระยะหนึ่งและได้คุยพิจารณาศึกษา วันนี้เป็นยังไงฮะ สุภานี่สำเร็จเนี่ย เกิดความสำเร็จขึ้นคือตกลง คุณตกลงกับเขาเขาก็ตกลงกับคุณ ต่างคนก็ต่างยอมรับซึ่งกันและกัน สำเร็จไหมสำเร็จ ก็ทายดี นะฮะได้เจอคู่ครองและประสบความสำเร็จเรื่องคู่ครอง ทายอย่างนั้นครับ ทายอย่างนั้นครับเหรียญมีสองด้านครับยังไงยังไงจะต้องมี ด้านหนึ่งดีอีกด้านหนึ่งร้ายบางคนดาวอยู่อย่างเงี้ยดีดีบางคนดาวอยู่อย่างเงี้ยร้ายร้ายลัคนาเดียวกันถูกครับถูกครับฮะแต่พื้นเพมันไม่เหมือนกันนี่ นะฮะพื้นเพมันไม่เหมือนกันนี่นะฮะมันก็ เสียหายได้อีกคนหนึ่งพื้นเพเขาดีก็ดีงาม จริง นะครับเอาล่ะนี่เรื่องคู่ครองไหนมาดูตังหน่อยสิฮะ การเงินของลัคนาราศีพฤษภคือเจ้าเรือนมิถุนฮะ เลขสี่นี่แหละเจ้าเรือนมิถุนพบการเงิน เงินไปไหนครับ เงินไปอยู่ราศีมีน อะไรหรือราศีมีนพบลาภะ อะไรเหลือลาภะแม่ครับเป็นไม่รู้จักซะแล้วลาภะลาผลเนี่ยแล้ว นะครับงอกเงยก็ได้การเงินฉันไปอยู่ ในภพเรือนของความงอกเงยเหรอถูกต้องครับ แสดงว่าอะไรฮะเงินที่มีอยู่มันจะงอกเงยดีงามไม่ผิดกติกาเลยครับ ไม่ผิดกติกาเลยครับเฮ้พฤษภทุกคนการเงินจะดีงาม ไม่ใช่ครับ บางคนจะดีงามครับอย่างที่บอกครับพื้นเพเดิมเราเป็นยังไง นะฮะทักษะอีกอะเราพอลงทักษะแล้วถ้าเกิดเป็นกาลีแล้วก็ เดี๋ยวจะทายให้ฟังแต่ถ้าเป็นทักษะอื่นๆนะ ทักษะอื่นๆโดยเฉพาะเป็นสีเป็นเดช อันนี้ถือว่าต้องทายว่ายังไงทายว่าดีครับ พอทายดีปุ๊บเงินตกลาภะเงินก็งอกเงยสิครับ หรือมีเงินเข้ามาก็ได้ครับ นั่นคือทายดีครับ อ่ะเราต้องทายร้ายให้เขาด้วยเพราะบางคนบอกโอ้โหตกกาลีพอดีทำไงดีตกกาลีก็แสดงว่าเงินเกิดความเดือดร้อนแล้วไปอยู่ในภพลาภะ บางคนก็ได้ทุกขลาภมาครับได้ฮะลาภะแปลว่างอกเงยเงินได้ครับแต่ได้อย่างกาลีได้อย่างทุกขลาภ อะไรเหรอทุกขลาภก็ได้มาแล้วเป็นทุกข์นะครับเช่นเงินกู้เงี้ยกู้มาต้องใช้คืนมาต้องใช้คืนบางคนก็กู้ดอกเบี้ยแพงแพงปวดหัวแต่ต้องเอาอย่างเงี้ยทุกขลาภทุกข์ชัดๆเลยได้ไหมได้อย่างทุกข์เนี่ยแหละเข้าใจยังได้อย่างเป็นทุกข์นั่นแหละ นะหรืออาจจะเรียกว่าการเงินเกิดความทุกข์อย่างใหญ่ ทายได้อย่างนั้นเลย นะฮะ หรือจะบอกว่า ช่วงเดือนมีนาคม ลัคนาราศีพฤษภถ้าทายร้ายนะ โดนทวงตังอยู่ทั้งเดือนเลย ก็ทายได้อย่างนั้น โดนทวงตังอยู่ทั้งเดือนเลยทายได้อย่างนั้น เกิดความวุ่นวายทางการเงินขึ้นทายได้อย่างนั้น ทายได้อย่างนั้น นะฮะแต่ถ้าทายดีเงินงอกเงยดี เงินสะพัดจังเลยในช่วงมีนาเนี้ย นั่นคือทายดีครับแต่ละคนพื้นเพเดิมว่าอย่างไง ทักษะตอนนี้เป็นอย่างไง และยังมีอย่างอื่นอีกในรายละเอียดซึ่งผมเห็นเฉพาะดาวจร จริงเห็นดาวจรเนี่ยนะฮะ มันจะต้องถ้าทายกลางๆก็ต้องทายสองจังหวะนี้แหละ ทายจังหวะเดียวคงจะทายไม่ได้หรอกเพราะว่า บางคนเขาให้ร้ายอ่ะ ไม่ได้พูดเล่นนะจริงนะ บางคนอยู่ตรงเนี้ยดีดี นะครับพื้นเพเดิมก็ไม่เหมือนกันคนเราเกิดมามันถึงไม่เหมือนกันไงก็พื้นเพเดิมนะไม่เหมือนกันแต่ทีแรกอ่ะต่อให้เป็นลัคนาเดียวกันเถอะ บางคนก็รวยรวยบางคนก็ลำบากขัดสนเหลือเกินเนี่ย เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเพราะว่าพื้นเพเดิมอ่ะมันไม่เหมือนกัน นะครับ ถ้าเสียระวังโดนทวงตังนะขอบอกถ้าดี คุณอะไรฮะ คุณจะกระทำการบางอย่างแล้วงอกเงยดีงามล่ะครับ นะฮะแต่การกระทำเนี้ย มันเหมือนกับบอกว่าคุณเนี่ย อาจจะมีคำว่ากระทำร่วมฮะ ถ้าไม่ร่วมกับคู่ครองก็คู่สัญญาไอ้คำว่าคู่สัญญาเนี่ย ธนาคารก็เป็นคู่สัญญาคนที่คุณไปติดต่อก็เป็นคู่สัญญาครับ นะฮะแต่ขอบอกนิดนึง คุณเนี่ยที่ทายดีเมื่อสักครู่อ่ะมีเกณฑ์ว่าจะได้เงินได้ทองแต่ผมขอทายเพิ่มนิดนึงนะครับ ไอ้เงินทองที่คุณจะได้มา เหมือนกับพอได้เงินมาฉันจะไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยใช้จ่ายเลยใช่ไหมไม่ครับ เหมือนกับมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เงินได้ทองคุณจะได้เงินได้ทอง แต่คุณจะต้องเอาเงินนี้ไปเก็บไว้ก่อน เพื่อให้ถึงเวลาและคุณจะไปใช้ใน ภารกิจหนึ่งอ่ะ คือไม่ใช่ว่าได้มาแล้วใช้ไปไม่ใช่ว่าได้มาแล้วใช้ไปได้มาฉันขอเก็บไว้ เพราะฉันมีเป้าหมายอยู่แล้วว่าฉันจะทำอะไรเงินได้มาเก็บไว้เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งคุณก็จะนำเงินก้อนนี้ที่ได้มาเนี่ยไปใช้ในเป้าหมายนั้นครับผม ไปใช้ในเป้าหมายนั้นครับเหมือนกับว่า มีธงอยู่แล้วหาเงินได้ เงินนั้นก็จะไปจัดการธงนั้นเนี่ยที่คุณหมายตาไว้ประมาณอย่างนั้นซะมากกว่าครับ คือไม่ใช่ว่าอิเล็กเคขา มีเป้าหมายในการใช้ละทีนี้ประมาณอย่างนั้นนะฮะ จะเป็นอย่างนี้ครับผมนะฮะ ความรักแล้วการเงินแล้วนะฮะมาคุยเรื่องการงานนิดหนึ่ง ช่วงนี้ ถ้าทายดีนะการงานของลัคนาราศีพฤษภก็คือราหูเนี่ยครับ นะครับ วันนี้เดี๋ยวนี้พระราหูคุณงานคุณเนี่ยไปสู่ลาภะงาชโยงานฉันจะงอกเงยไม่เถียงครับ งานของลัคนาราศีพฤษภจะงอกเงยดีครับ แต่อะไรฮะ แต่งอกเงยแล้วเนี่ยการกระทำงอกเงยดีงานจะดีครับ แต่อะไรฮะแต่ระวังจะเก็บตังค์ไม่ได้นะครับเช่น ทำงานเสร็จส่งงาน ตัง ไม่มาฮะ <laughs> ตังไม่มาคือจะบอกว่าไม่ได้เลยเหรอไม่ใช่เหรอฮะ เหมือนกับว่าส่งงานแทนที่จะรับตังค์ เปล่าอาจจะถูกเลื่อน อาจจะถูกต่อรอง นะครับ อาจจะติดขัดคือส่งงานแล้วเงินมันติดขัดอะไรบางอย่างอยู่ยังเบิกมิได้ อะไรอารมณ์อยู่แถวนี้แหละประมาณอย่างนั้นแหละ นะครับส่งงานดีนะไม่เถียงนะงานดีจะได้งานได้การฮะแต่ว่า ส่งงานแล้วในเดือนมีนาคมเนี่ยส่งงานแล้วเป็นไงฮะ ส่งงานแล้วการเงินที่ควรจะได้มันติดขัดอะไรบางอย่างอยู่ ขอทายอย่างนั้น ขอทายอย่างนั้น นะครับนะ ในเดือนมีนาคมเนี่ย ลัคนาราศีพฤษภเนี่ย มีเกณฑ์ซ่อมบ้านซ่อมรถด้วยนะขอบอก ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่คุณอาจจะต้องใช้เงินใช้ทอง ใช้เงินใช้ทองอะไรฮะไปกับผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัว หรือใช้เงินใช้ทองเกี่ยวกับบ้าน ยานยนต์บ้านหรือยานยนต์ก็ได้ นะฮะบ้านที่ดินยานยนต์มีเหตุให้ใช้เงินใช้ทองกับสิ่งเหล่านี้แต่คงไม่หนักหนาสาหัสหรอกครับ นะครับ เรื่องงานอีกนิดหนึ่ง ในเดือนมีนาคม ลัคนาราศีพฤษภ อาจจะมีงานเข้ามาครับ อาจจะมีงานเข้ามาครับ แต่ขอบอกว่า งานที่จะเข้ามาในครั้งนี้ มันจะเข้ามาในลักษณะที่เรียกว่า ชั่วครั้งชั่วคราวครับ หรืองานจ็อบครับ เช่นคนทำงานอยู่แล้วเนี้ย นะทางบริษัทอาจจะมีงานพิเศษมาให้ทำมีงานพิเศษทำให้ทีงานเสร็จแล้วก็เสร็จกันอะไรเงี้ย ตรงนั้นก็ได้หรือ คนค้าคนขายเงี้ย อาจจะมีเป็นจ็อบเล็กๆอะไรเข้ามาให้ครับ นะหรือคนที่ กำลังจะรองานอยู่ในเดือนมีนาอาจจะได้งานทำแต่ขอบอกว่างานเนี้ย เป็นงานขัดตาทับเป็นไงขัดตาทับขอไปทีขอไปก่อนนะ งานแบบขอไปทีขอไปก่อนนะ เหมือนกับงานชั่วคราวก็ได้ครับคือทำไปก่อนเถอะ อะไรอย่างเงี้ยทำไปก่อนเถอะหรือบางคนบอกว่าโอ้ยงานบริษัทนี้มั่นคงแข็งแรงฉันไม่ขอไปทีหรอกฉันทำเลย แต่เชื่อเถอะถึงวันหนึ่งคุณจะอยากเปลี่ยน เพราะเกณฑ์ตรงนี้เป็นเกณฑ์ชั่วครั้งชั่วคราว เป็นเกณฑ์งานชั่วครั้งชั่วคราวที่จะเข้ามางานจ็อบที่จะเข้ามาอย่างนี้ซะมากกว่าไม่ใช่ว่างานยาวเหยียดไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่งานต่อเนื่องอ่ะเป็นงานเฉพาะกิจเฉพาะทางเฉพาะครั้งคราวอะไรเงี้ยซะมากกว่าครับ ประมาณอย่างนี้ครับ น่าจะอยู่แถวๆนี้นะลัคนาราศีพฤษภนะครับ สวัสดีครับ